สวัสดีครับ กับผมนายอภิสิทธิ์ น้อยใส ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนค้อวิทยาคมครับ คนดีศรีจังหวัดประเภทเด็กและเยาวชน จังหวัดยโสธร ประจำปีงบประมาณ 2567 ครับ โครงการและกิจกรรมที่กับผมได้เข้าร่วมนะครับ โครงการแรกเลยก็คือ โครงการ 1 หมู่บ้าน 1 ผู้นำทางศาสนา ที่โรงเรียนค้อวังวิทยาคมได้จัดตั้งขึ้น เพื่อนำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาครับ โครงการขยายและพัฒนาเครือข่าย ศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ภาคเยาวชนจังหวัดยโสธร กิจกรรมออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว ร่วมกับโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ เพิ่มรอยยิ้มเติมความสุขให้คนยโสธร ปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และกับผมยังได้รับคัดเลือกให้เป็นคณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนค้อวังวิทยาคม และได้ปฏิบัติหน้าที่ครบตามวาระ1 ปีการศึกษาเต็ม และในด้านจิตอาสา ผมได้ช่วยสัตวแพทย์ในการฉีดวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้า ผมได้รับหน้าที่เป็นลูกเสือจิตอาสากกตในหน่วยเลือกตั้ง ผมได้ทำจิตอาสาในงานธรรมสัญจร ภาวะความเป็นผู้นำ ผมได้รับหน้าที่ให้เป็นผู้นำเชียร์ในกิจกรรมกีฬาสีโรงเรียนค้อวังวิทยาคม ผมได้รับคัดเลือกให้เป็นตัวแทนถือพานไหว้ครู และรับหน้าที่คณะกรรมการสภานักเรียนในกิจกรรมวันไหว้ครู เพื่อแสดงถึงความกตัญญูกตเวทีต่อครูบาอาจารย์นั่นเองครับ ความภาคภูมิใจของผมเลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ ผมได้เป็นตัวแทนจังหวัดยโสธรรับการอบรมยุวชนประชาธิปไตย ณ สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนนทบุรี ประจำปีงบประมาณ 2567 ครับ ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง การแข่งขันอากาศยานบังคับด้วยวิทยุประเภทพิชิตเป้าหมาย งานแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ที่บ้านของผมอยู่ด้วยกัน 4 คนครับ มีพ่อ มีปู่ มีย่า และก็มีผมครับ ที่บ้านผมทำอาชีพเกษตรกรเป็นหลักครับ ก็มีเลี้ยงหมูเลี้ยงวัว หน้าที่ของผมคือให้อาหารวัวและก็ให้อาหารหมูครับ เป็นหน้าที่หลัก แล้วก็ช่วยงานผู้ปกครองครับ รายได้หลักของครอบครัวคือมาจากการทำเกษตรกรครับ และก็รายได้รองมาจากการขายลูกหมู รายได้จากการขายลูกหมูส่วนหนึ่ง ผมก็จะนำไปฝากธนาคารครับ เพื่อเป็นทุนการศึกษาในอนาคตครับ ผมจะนำหลักคุณธรรมทั้ง 5 ประการมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ได้แก่ พอเพียง สุจริต มีวินัย จิตอาสาและกตัญญู และผมจะเคารพสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ผมจะปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของไทยสืบไป ขอบคุณครับ